คุณเคยรู้ไหม ก้อนหินดำที่อยู่ในมักกะไม่ได้เป็นแค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรารู้จัก มันคือประตูสู่ความลับที่ไม่มีใครเคยบอกคุณ ติดตามเรื่องราวที่สะเทือนจิตใจ กับการค้นพบที่เปลี่ยนแปลงชีวิตจากหะจร์เอาชาวัด ความรู้สึกที่คุณจะไม่คาดคิดกำลังรออยู่ คำตอบจะทำให้คุณตั้งคำถามเกี่ยวกับทุกสิ่งที่คุณเคยเชื่อ คลิกชมตอนนี้ แล้วคุณจะรู้ว่า การแสวงบุญครั้งนี้ไม่ได้มีแค่การเดินทางทางกายภาพ เท่านั้นแต่ยังเป็นการเปิดเผยความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกอย่างที่คุณเคยรู้ เรื่องราวที่น่าทึ่งของหะจร์เอาชาวัด การค้นพบประวัติศาสตร์อิสลาม ในใจกลางมักกะ ภายใต้ท้องฟ้าที่เคลื่อนตัวด้วยเมฆหนามีก้อนหินดำสนิทที่ตั้งอยู่บนมุมสูงของวิหารกะบะ มันคือหะจร์เอาชาวัด ก้อนหินที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในอิสลาม หลายร้อยปีที่ผ่านมาคนทั้งหลายเดินทางมายังที่แห่งนี้เพื่อสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของมัน ทุกคนที่มาถึงต้องเตรียมใจ ในวันที่ฝนตกหนักและลมพัดแรง ผู้คนยืนเบียดกันอย่างหนาแน่น บางคนก็ยืนอยู่หลายชั่วโมง ท่ามกลางเสียงพร่ำเพ้อของผู้แสวงบุญที่พร้อมจะสัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ ในอากาศ ความตึงเครียดลอยฟุ้งไปทั่ว จนกระทั่งชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ หัวใจของเขาตื่นเต้นและสับสน สัมผัสของฝนที่ตกลงมาเย็นชาทำให้เขาสะดุ้ง แต่มันคือสิ่งที่ทำให้เขาเริ่มรู้สึกถึงการมีอยู่ของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเขาก้าวเท้าผ่านฝูงชนที่ยืนรอ มีความเงียบงันที่แตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา เหมือนกับว่าทุกคนหยุดหายใจ และในขณะที่เขายืนอยู่ตรงหน้า มองไปยังหินดำที่ตั้งอยู่กลางวิหาร เขาได้ยินเสียงดังจากภายใน เสียงที่เหมือนจะมาจากหินเอง เชื่อมั่นเถิดเสียงนี้กล่าว มันไม่ได้เป็นเสียงจากใคร แต่มันเหมือนกับเสียงที่มาจากเบื้องลึกของวิหาร เขาตกใจ มือของเขาเย็นเฉียบ อากาศรอบข้างหนาวเย็นลง ความหนาวเย็นเข้ามาในกระดูก การสัมผัสนี้แปลกประหลาดจนยากจะอธิบาย แล้วทันใดนั้น ความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่ผลักดันให้เขาก้าวไปข้างหน้า เหมือนกับแรงดึงดูดที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ เขายืนนิ่ง โดยมีผู้คนรอบข้างที่ยังคงมองหะจร์เอาชาวัดด้วยความเคารพ แต่สำหรับเขา มันไม่ใช่แค่หินธรรมดา มันคือการเชื่อมต่อที่ไม่สามารถอธิบายได้ ก้อนหินดำนี้มีพลังบางอย่างที่เขาไม่สามารถทำความเข้าใจได้ มันคือการแสดงถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ที่ทำให้หัวใจของเขาหวาดกลัวและหลงไหลในเวลาเดียวกัน ทุกสิ่งรอบตัวเขาดูเหมือนจะเริ่มหมุนวน เหมือนทุกอย่างในโลกนี้จะหยุดลง และเขาเริ่มเห็นภาพแห่งอดีตที่เกิดขึ้นในอดีต ผู้คนที่ยืนอยู่ที่นี่ในอดีต นักรบ ศาสดา ทุกคนที่เคยยืนที่จุดนี้ มีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น แต่รู้สึกได้อย่างท่วมท้น เสียงที่เริ่มดังขึ้นอีกครั้งในใจเขา เดินไปข้างหน้า คำสั่งที่เขารู้สึกได้ชัดเจนจากภายใน เขาก้าวไปข้างหน้า ใกล้กับหินที่แท้จริง แต่เมื่อเขาก้าวใกล้ขึ้น สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาช็อก ข้างในหะจร์เอาชาวัดมีแสงสีทองเรืองรองส่องออกมา แสงที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน แสงนี้ไม่ได้มาจากมนุษย์หรือเครื่องมือใด ๆ มันมาจากภายในหินนั่นเอง มันเหมือนกับการเปิดเผยสิ่งลับที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อน และในขณะที่เขาจ้องไปที่แสงนั้น ความรู้สึกหนึ่งแทรกซึมเข้ามาในใจของเขา เขารู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้าสู่แสงนั้น แล้วเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้น ไม่สามารถขยับตัวได้อีก สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนั้น เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิด แสงนั้นไม่เพียงแค่ส่องสว่าง มันเหมือนกับการดึงดูดจิตวิญญาณของเขา มันพาเขาไปสู่ความลึกของประวัติศาสตร์ การมองเห็นภาพต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เหมือนเขาได้ยินเสียงการรบ เสียงการเดินทาง เสียงของผู้แสวงบุญที่เคยมาแสวงหาความศักดิ์สิทธิ์นี้ ภาพเหล่านั้นเริ่มจางหายไปในความมืด และสิ่งที่เขาเห็นตอนนี้คือ เงาของผู้คนหลายท่านที่ยืนรออยู่ที่หะจร์เอาชาวัดในสมัยก่อน เขาเห็นภาพของนักรบที่เชิดชูอัลลอฮ์ภาพของผู้หญิงที่ร้องไห้ด้วยความสำนึกผิด เสียงของพวกเขาดังเข้ามาในหูของเขา แต่ไม่ใช่เสียงธรรมดา มันเป็นเสียงที่มีพลัง เสียงที่สะท้อนถึงการต่อสู้ การเสียสละ และการมอบชีวิตให้กับพระเจ้า เขากลัว กลัวที่จะได้ยินเสียงเหล่านั้น แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่สามารถละสายตาจากแสงนั้นได้ ร่างกายของเขาเริ่มสั่น เหมือนกับว่าเขากำลังถูกเรียกให้เข้ามาในโลกที่ไม่สามารถอธิบายได้ ในจังหวะนั้นเอง เขารู้สึกถึงอาการร้อนวูบวาบที่แผ่เข้ามาในร่างกาย มันเหมือนกับการถูกลวกด้วยไฟ แต่เขาก็ไม่สามารถขยับได้ มันเหมือนกับการถูกควบคุมโดยบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่งในโลกนี้ ความรู้สึกนั้นแยบยลและน่ากลัว จนในที่สุดเขาก็ได้ยินเสียงอีกครั้ง จงเดินต่อไป คำสั่งที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม ในขณะที่เขาก้าวเท้าต่อไป เขารู้สึกถึงพลังที่เพิ่มขึ้น และเขาก็รู้ว่ามันเป็นการเรียกร้องจากภายในวิหาร สิ่งที่เขาเห็นตรงหน้าเริ่มเปลี่ยนไป การเคลื่อนไหวของแสงที่รอบตัวเขาเริ่มดุเดือดขึ้น มันร้อน มันหนักแน่น และมันทรงพลัง เขาเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่การมาถึงของเขาเท่านั้น แต่เป็นการยอมรับเขาเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ในขณะเดียวกัน บรรยากาศรอบๆเริ่มเงียบสงัด เสียงทั้งหมดหยุดลงอย่างน่าประหลาดใจ คนรอบข้างหยุดทุกการเคลื่อนไหว เหมือนทุกสิ่งในโลกหยุดนิ่ง และในที่สุดเขาก็ได้ยินเสียงที่ชัดเจนที่สุดจากภายในเขา เจ้าคือส่วนหนึ่งของมัน คำนี้ลอยอยู่ในอากาศ กระจายไปทั่วทุกซอกมุมของวิหาร และในขณะที่คำพูดนั้นดังก้องในหัวใจของเขา เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเขา เขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความเชื่อ ความศรัทธา ความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน กลายเป็นสิ่งที่เขารับรู้ได้ถึงขีดสุด แต่ที่สำคัญที่สุด คือการที่เขาได้รู้ว่าหะจร์เอาชาวัดไม่ใช่แค่เพียงหินดำธรรมดา มันเป็นประตูที่เชื่อมต่อเขากับโลกที่ไม่สามารถอธิบายได้ และมันจะทำให้เขาได้พบกับสิ่งที่ไม่เคยรู้จัก ความรู้สึกนี้ สิ่งที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ มันฝังลึกลงในจิตใจเขาตลอดไป เขายืนอยู่ที่นั่น โดยไม่รู้ว่าจะเดินต่อไปหรือจะยืนรออยู่ตรงนั้น เขารู้แค่เพียงว่า สิ่งที่เขาได้รับรู้ในวันนี้ มันจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในชีวิตของเขา และประวัติศาสตร์ที่เขาได้เรียนรู้ในวันนี้ จะอยู่ในความทรงจำของเขาไปตลอดชีวิต และเขารู้ดีว่าสิ่งนี้จะไม่ได้หยุดแค่ในตัวเขา แต่จะสืบต่อไปถึงคนรุ่นหลัง เขารู้ว่าความรู้ที่ได้ในวันนี้จะไม่เพียงแค่เป็นประสบการณ์ส่วนตัว แต่มันจะเป็นสิ่งที่เขาต้องแบ่งปันให้กับคนอื่น ในหัวใจของเขา ความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวยิ่งใหญ่กว่าแค่ความเชื่อ มันเป็นการเชื่อมต่อกับบางสิ่งที่เกินกว่าการมองเห็น บางสิ่งที่ลึกซึ้งและยิ่งใหญ่กว่าเขา ขณะที่เขายืนอยู่ตรงนั้น ในความเงียบสงบของวิหาร เขาเริ่มเห็นภาพของผู้แสวงบุญคนอื่น ๆ ที่มาในวันเดียวกันนั้น บางคนยิ้ม บางคนหลั่งน้ำตาด้วยความซาบซึ้ง แต่มันไม่ใช่เพียงแค่ภาพธรรมดา มันคือภาพของการเปลี่ยนแปลง เสียงจากภายในเริ่มกลับมาดังขึ้นในใจของเขา จงแบ่งปัน จงเผยแพร่สิ่งที่เจ้าค้นพบ คำเหล่านี้สะท้อนกลับมาทุกครั้งที่เขาหยุดคิด เหมือนกับการเรียกร้องจากภายในวิหารที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ในขณะที่เขามองไปยังหะจร์เอาชาวัด เขาเริ่มรู้ว่า หินดำนี้ไม่เพียงแต่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเชิงสัญลักษณ์ แต่มันเป็นตัวกลางที่เชื่อมต่อจิตวิญญาณของมนุษย์กับพระเจ้า ในทุกๆการเดินทางของผู้แสวงบุญ ในทุกๆการสวดภาวนาหะจร์เอาชาวัดเป็นสัญลักษณ์ของการกลับไปสู่ความเป็นหนึ่งกับพระผู้สร้าง ทุกการสัมผัสที่ผู้แสวงบุญได้สัมผัสไม่ใช่แค่การเคารพ มันคือการได้รับการยอมรับจากพระองค์เอง เขารู้สึกถึงความเชื่อมโยงนี้อย่างลึกซึ้งในตัวเขา การไปถึงที่แห่งนี้ไม่ใช่แค่การเดินทางในทางกายภาพ แต่มันคือการเดินทางของจิตใจ ของจิตวิญญาณ การเรียนรู้ที่จะยอมรับ การเรียนรู้ที่จะถ่อมตัว การเรียนรู้ที่จะเข้าใจในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเอง ทุกก้าวที่เขาก้าวเข้าไปในวิหาร เขาได้สัมผัสถึงความสงบที่ไม่สามารถอธิบายได้ ความรู้สึกที่เหมือนกับว่าโลกภายนอกหยุดนิ่งไปหมด และในขณะเดียวกัน หินดำนี้ก็เหมือนกับประตูที่เปิดเผยสิ่งลับจากอดีต ทำให้เขาเห็นภาพเหล่านี้ การเดินทาง และการเสียสละของบรรพบุรุษ เขาเห็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงที่เคยเกิดขึ้นที่นี่ ซึ่งมันมีผลต่อทุกคนที่ยืนอยู่ในที่นั้น ในขณะที่เขารู้สึกถึงประสบการณ์นี้ เขารู้ว่าเขากำลังเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่งที่เขาเคยรู้ เป็นการเชื่อมต่อกับประวัติศาสตร์ที่ยาวนานหลายร้อยปี และความรู้ที่เขาได้รับในวันนี้จะคงอยู่ตลอดไป เป็นมรดกที่จะส่งต่อไปยังผู้แสวงบุญคนต่อไป ผ่านการสอน การบอกเล่า และการเรียนรู้ ในที่สุด เขาก็รู้ว่าหะจร์เอาชาวัดไม่ได้เป็นเพียงแค่หินดำที่ตั้งอยู่ในวิหาร แต่มันเป็นจุดที่จิตวิญญาณของมนุษย์และพระเจ้าพบกัน และการสัมผัสสิ่งนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดกาล หากเขาไม่เปิดใจ เขาคงไม่เคยสัมผัสสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ในวันนี้ มันคือความรู้ที่ซ่อนอยู่ในทุกๆก้อนหินที่ตั้งอยู่ในมักกะ และเขาคือหนึ่งในผู้ที่ได้รับสิ่งนั้น เขายังคงยืนอยู่ในวิหารนั้นร่างกายของเขารู้สึกถึงความหนักหน่วงของเวลาที่ผ่านไป ทุกๆการหายใจเหมือนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเสียงกระซิบจากอดีต เหมือนกับว่าเขากำลังหลอมรวมเข้ากับประวัติศาสตร์ที่แผ่ขยายไปทั่วท้องฟ้า ขณะที่แสงสีทองนั้นยังคงส่องสว่างไม่จางหาย เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงภายในใจเขา ไม่ใช่แค่ความศรัทธาแต่คือความเข้าใจในสิ่งที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า มันเป็นการตระหนักถึงความหมายของการดำรงอยู่ เขารู้ว่าในที่แห่งนี้การสัมผัสหะเอาชาวัดไม่ได้หมายความแค่การเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่มันคือการข้ามผ่านขีดจำกัดของความเป็นมนุษย์ การยอมรับในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและการค้นพบภายในตัวเอง เขารู้สึกเหมือนกับว่าหินดำที่เขามองอยู่นั้นไม่ใช่แค่ก้อนหิน มันเป็นสิ่งที่สะท้อนความเป็นจริงของชีวิต ความทุกข์ และความสุข มันคือการเรียนรู้ที่จะยอมรับทั้งความผิดพลาดและการฟื้นฟู และเขาก็รู้ว่าในทุกๆการเดินทางที่เขาจะมีในอนาคตหะจร์เอาชาวัดจะเป็นเครื่องเตือนใจให้เขากลับมามองหาความหมายของชีวิตอีกครั้ง ในขณะที่เขายังคงยืนอยู่ที่นั่นท่ามกลางผู้แสวงบุญที่เคารพและนมัสการหะจร์เอาชาวัด เขาเริ่มเห็นว่าความสงบที่เขารู้สึกในวันนี้ ไม่ใช่แค่ความสงบภายนอกแต่เป็นความสงบภายในที่เขาค้นพบในตัวเอง มันเป็นการยอมรับในสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ การยอมรับในพระประสงค์ของพระเจ้า และเขาก็รู้ว่าในที่สุดเขาจะต้องถ่ายทอดสิ่งที่เขาเรียนรู้ไปยังผู้อื่น เรื่องราวของหะจร์เอาชาวัดและการเดินทางที่เขาได้พบเจอในวันนี้ จะไม่เป็นเพียงแค่เรื่องราวส่วนตัวของเขา มันจะกลายเป็นเรื่องราวของการค้นพบความศรัทธาและความเชื่อ ที่สามารถส่งต่อไปยังคนอื่นๆได้ ขณะที่เขาก้าวออกจากวิหาร เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มก่อตัวขึ้นในชีวิตของเขา เหมือนกับว่าเขากำลังเติบโตขึ้นภายในตัวเอง เขาก้าวออกไปในโลกที่กว้างใหญ่ และในใจเขามีเพียงหนึ่งความคิดเดียว การเดินทางครั้งนี้คือจุดเริ่มต้นของการค้นหาความหมายในทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่แค่การเดินทางเพื่อไปถึงจุดหมาย แต่มันคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้ การยอมรับและการเชื่อมต่อกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเราเอง ไม่ว่าจะเป็นหินดำในมักกะหรือเส้นทางที่เขากำลังจะเดินต่อไปในชีวิต เขารู้ว่าทุกก้าวที่เขาก้าวไปจะมีความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และในที่สุดเขาก็จะสามารถแบ่งปันสิ่งที่เขาค้นพบให้กับโลก เหมือนกับที่หะจร์เอาชาวัดทำให้เขาได้พบกับความศักดิ์สิทธิ์และความจริงที่อยู่ในตัวเขาเอง นี่คือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด และเรื่องราวของหะจร์เอาชาวัดจะคงอยู่ในใจเขาตลอดไป จนถึงวันที่เขากลับมายืนที่นี่อีกครั้ง ในวันที่ทุกสิ่งรอบตัวเขาจะเชื่อมโยงกลับมาที่นี่ ที่จุดเริ่มต้นของความศรัทธาและความเชื่อที่แท้จริง จนถึงวันที่เขากลับมายืนที่นี่อีกครั้ง ในวันที่ทุกสิ่งรอบตัวเขาจะเชื่อมโยงกลับมาที่นี่ ที่จุดเริ่มต้นของความศรัทธาและความเชื่อที่แท้จริง วันนั้นจะมาถึงเมื่อเขาได้เดินทางผ่านโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายและอุปสรรค และในแต่ละก้าวที่เขาก้าวไป เขาจะเข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้นถึงสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ในวิหารนั้น เขารู้ว่าเส้นทางนี้จะไม่ง่าย แต่ความมั่นคงในใจที่เขาได้จากการสัมผัสหะเอาชาวัดจะคอยเตือนเขาทุกครั้งที่เขารู้สึกท้อแท้ เมื่อเขาก้าวไปข้างหน้า เขาจะไม่ลืมการเรียนรู้ที่มาจากที่นี่ ทุกๆการเดินทางที่เขาจะเผชิญจะเป็นการเติบโตในจิตวิญญาณของเขา และทุกครั้งที่เขาเผชิญกับความยากลำบาก เขาจะนึกถึงหะจร์เอาชาวัด ก้อนหินดำที่เชื่อมโยงเขากับพระเจ้า เสียงของผู้คนที่เคยมาแสวงบุญในอดีตจะดังก้องในใจของเขาเสมอ และในบางครั้ง เขาจะกลับไปที่มักกะอีกครั้ง เขาจะยืนตรงหน้าแห่งนั้น สัมผัสกับหินดำอีกครั้ง และในขณะที่เขาแตะหินนั้นเขาจะรู้ว่าเขาไม่ได้แค่สัมผัสหิน แต่เขากำลังสัมผัสกับจิตวิญญาณของผู้แสวงบุญที่มาถึงที่นี่ สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทุกๆการเดินทาง ทุกๆก้าวที่เขาก้าวจากวิหารนี้ออกไป มันคือการเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเขา เหมือนกับว่าหะจร์เอาชาวัดไม่เพียงแต่เป็นที่สำหรับแสวงบุญ แต่มันเป็นที่ที่การเดินทางในชีวิตเริ่มต้นขึ้น และในขณะที่เขากลับไปในแต่ละวันที่มีความท้าทายใหม่ๆ เขาจะรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตมีเหตุผล ทุกอุปสรรคที่เขาต้องเผชิญในโลกนี้จะไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ที่หะจร์เอาชาวัด ในที่สุด เขาจะค้นพบว่าไม่ใช่แค่หินดำที่มีพลัง แต่การเดินทางทุกๆ ครั้งที่เขาทำไปจะเป็นการค้นพบตัวเอง และการค้นพบตัวเองนั้นคือการค้นพบพระเจ้า การเดินทางของเขายังไม่สิ้นสุด และเขารู้ว่าเมื่อเขาเดินทางไปทั่วโลกหะจร์เอาชาวัดจะเป็นเข็มทิศในการแสดงทางให้เขา ในทุกการตัดสินใจ ในทุกช่วงเวลา หะจร์เอาชาวัดจะเป็นแสงสว่างนำทางให้เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ เพราะสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ที่นี่ มันจะคอยอยู่ในใจเขาเสมอ และไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใดหะจร์เอาชาวัดจะเป็นสถานที่ที่เขาได้รับการเตือนใจถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันคือการเชื่อมต่อระหว่างมนุษย์และพระเจ้า และเขารู้ว่าด้วยการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ เขาจะเป็นส่วนหนึ่งของการเชื่อมโยงนี้ตลอดไป เขารู้ว่าด้วยการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ เขาจะเป็นส่วนหนึ่งของการเชื่อมโยงนี้ตลอดไป และทุกการสัมผัสกับหะจร์เอาชาวัดนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การเดินทางทางกายภาพ แต่มันคือการเดินทางในจิตวิญญาณที่เขาไม่สามารถหยุดได้ ทุกๆ ครั้งที่เขากลับมายืนอยู่ที่นั่น เขาจะพบว่าเขาได้เปลี่ยนแปลงไปอีกหนึ่งขั้น การสัมผัสที่เขามีต่อหินนั้นเหมือนกับการเปิดเผยสิ่งใหม่ๆ ในใจของเขา มันไม่ใช่แค่การเคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่มันคือการพบกับตัวเองในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การเดินทางที่เริ่มต้นจากมักกะนั้นไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงเขาในขณะนั้น แต่ส่งผลต่อทุกการกระทำและการตัดสินใจที่เขาทำในชีวิตต่อไป เขาจะเริ่มเห็นโลกในแง่มุมที่แตกต่าง เข้าใจถึงความจริงที่ซ่อนอยู่ในความเรียบง่าย เมื่อเขาเดินไปในโลก ทุกสิ่งรอบตัวเขาจะกลายเป็นการสะท้อนถึงสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน ความรู้สึกถึงการเชื่อมต่อกับหะจร์เอาชาวัดจะยังคงอยู่ในใจเขาเสมอ มันเหมือนกับแสงสว่างที่ไม่มีวันดับ มันจะคอยนำทางให้เขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทุกครั้งที่เขาประสบปัญหา ทุกครั้งที่เขารู้สึกท้อแท้ เขาจะนึกถึงคำสอนจากหะจร์เอาชาวัด และมันจะทำให้เขากลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง เหมือนกับการถูกดึงกลับมาในทางที่ถูกต้อง การสัมผัสสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนั้นทำให้เขารู้ว่า ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตโดยบังเอิญ ทุกสิ่งที่เขาผ่านมาคือการเตรียมเขาให้พร้อมสำหรับการเดินทางที่แท้จริง การสัมผัสหะเอาชาวัดไม่ได้เป็นแค่การทำบุญ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงภายใน การล้างบาป การปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น เมื่อเขาเดินออกจากวิหาร เขารู้ว่าโลกทั้งใบเป็นสนามทดสอบที่ท้าทาย แต่เขาก็รู้ว่าความรู้ที่เขามีจากการสัมผัสหะเอาชาวัดจะเป็นปฐมบทในการเผชิญหน้ากับโลกนี้ ในทุกย่างก้าวที่เขาทำ ทุกการตัดสินใจที่เขาเลือก เขาจะพึ่งพาความศรัทธาที่เขาได้รับ และเมื่อเขากลับมาที่นี่ในอนาคต เขาจะไม่เพียงแค่กลับไปหาหะเอาชาวัด แต่เขาจะกลับไปเพื่อค้นพบสิ่งใหม่ในตัวเขาเองอีกครั้ง ทุกๆ ครั้งที่เขามาถึง เขาจะสัมผัสความสงบ ความศักดิ์สิทธิ์ และความตระหนักรู้ที่เพิ่มขึ้นในใจ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปอย่างไร ความเชื่อที่เขาได้รับจากที่นี่จะคงอยู่ในตัวเขาเสมอ มันจะเป็นสิ่งที่เขาพึ่งพาและถ่ายทอดให้กับทุกคนที่เขาเจอ และในที่สุด เขาจะเข้าใจว่าการค้นพบหะจร์เอาชาวัดไม่ได้เพียงแค่เป็นการแสวงบุญในที่แห่งหนึ่ง แต่มันคือการเดินทางแห่งการค้นพบตัวเอง การค้นพบพระเจ้าและการค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิต เขาจะเป็นคนที่นำพาความเชื่อและความศรัทธาไปยังที่ต่างๆ แบ่งปันกับคนอื่นๆ ที่ยังไม่รู้จักความจริงเหล่านี้ เพราะเขารู้ดีว่า ความจริงนั้นไม่ใช่แค่สิ่งที่สามารถสัมผัสได้ด้วยตา แต่มันคือสิ่งที่อยู่ลึกในใจ ที่ซึ่งเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ หะจร์เอาชาวัดจะยังคงเป็นแสงสว่างในใจของเขาตลอดไป และการเดินทางของเขาจะไม่มีวันสิ้นสุด เพราะการค้นหาความหมายในชีวิตเป็นการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด และเขาพร้อมที่จะเดินทางต่อไป เมื่อเวลาผ่านไป ชายหนุ่มคนนั้นกลับมาที่บ้านของเขา หลังจากการเดินทางที่ยาวนานและเต็มไปด้วยประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืม เขานั่งเงียบๆในห้องของเขา ท่ามกลางความเงียบสงบที่รอบตัวเขา แต่ในใจเขา โลกทั้งใบยังคงหมุนไป และทุกการเดินทางของเขาจะนำเขากลับไปสู่ความสงบที่เขาพบในหะจร์เอาชาวัด เขารู้ดีว่าเส้นทางที่เขากำลังเดินนั้นไม่สิ้นสุด เพราะทุกการเดินทางที่เขาทำไม่เพียงแค่เปลี่ยนแปลงเขาในวันนี้ แต่จะยังคงหล่อหลอมเขาไปในอนาคต ทุกครั้งที่เขามองไปที่ท้องฟ้า เขาจะนึกถึงแสงทองที่เคยส่องประกายจากหะจร์เอาชาวัด มันยังคงอยู่ในใจของเขา เป็นแสงที่ไม่เคยจางหาย และในวันที่เขาได้พบกับอุปสรรคใหม่ๆ เขาจะยิ้มอย่างมั่นใจเพราะเขารู้ว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตมีความหมาย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การต่อสู้ หรือการเรียนรู้ ทุกสิ่งในชีวิตคือการแสวงหาความรู้และการเชื่อมต่อกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเรา และความรู้ที่เขาค้นพบในหะจร์เอาชาวัดจะคอยนำทางให้เขาก้าวเดินไปข้างหน้า จนวันหนึ่ง เมื่อเขายืนอยู่ท่ามกลางผู้คนในวิหารแห่งนั้นอีกครั้ง เขาจะเข้าใจว่าการแสวงบุญครั้งนั้นไม่ได้เพียงแค่ทำให้เขาได้ใกล้ชิดพระเจ้า แต่ยังทำให้เขาได้ใกล้ชิดกับตัวเอง กับความจริง และกับโลกที่เขาอาศัยอยู่ เพราะความศรัทธาไม่ใช่แค่สิ่งที่เรารู้จากคำพูด แต่มันคือสิ่งที่เราเห็นผ่านการกระทำ ความเชื่อและการดำเนินชีวิต ในที่สุด เขาได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าหะจร์เอาชาวัดไม่ใช่แค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรูปของหิน แต่มันคือการสะท้อนความเชื่อและความศรัทธาที่อยู่ในตัวเขาเอง และเขารู้ว่าในทุกๆการเดินทาง ทุกก้าวที่เขาก้าวไปหะจร์เอาชาวัดจะยังคงอยู่ในใจเขาตลอดไป เช่นเดียวกับความศรัทธาที่ไม่มีวันสิ้นสุด เรื่องราวของเขากับหะจร์เอาชาวัดจะยังคงอยู่เป็นมรดกที่จะถ่ายทอดไปสู่คนรุ่นหลัง และการเดินทางนี้จะไม่มีวันสิ้นสุด